นี้วันอะไรนะ
วันนี้วัน ลืมแล้ว
พุธวันพุธ
วันพุธมืดครับพี่น้อง
วันพุธที่ 6วันพุธที่ 6ครับ
นะครับ วันนี้วันพุธนะครับ วันพุธแล้วก็รู้สึกว่า เข้าพรรษานี้หยุดยาววันที่13 14 15 16 17 FC ครับใครที่หยุด5วันบ้างครับ
FC ครับ ยกมือขึ้น
ผมหยุดวันที่16ครับพี่น้อง
ครับ16อยู่วันเดียว
หลายคนที่หยุดยาว5วันเนาะ
ครับ
ก็จะมาเป็นยางวันที่16ไม่ได้นะครับเพราะร้านเราหยุดนะครับ
หยุดแต่วันที่17เราเปิด
ใช่ FC สงสัยว่า
ทำไมถึงหยุดวันที่16
ใช่ครับ ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมหวยต้องออกวันที่16
เพราะต้องมาตรงกับวันที่เราหยุดด้วย
นั่นน่ะสิครับพี่น้อง
FC เลยเข้าใจว่าเรา เฮ้ยเป็นเจ้ามือหวยหรือเปล่าหรือเราไปเล่นหวย
ครับ ทีนี้ วันนี้มันเป็นวันที่6ใช่ไหม
6
7 8 9 10 มีเวลาอีก
10
4-5 วันครับที่ท่านจะได้เตรียมตัวมาเปลี่ยนยางเพื่อจะเดินทางกลับต่างจังหวัด
ใช
เห็นเขาบอกว่าวันที่
่
11 12เนี่ย
หยุดยาว
เป็นช่วงที่คนกำลังจะเดินทางไปต่างจังหวัด
ใช่ไปเป็น
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปต่างจังหวัดก็ต้องเปลี่ยนอะไรครับ
เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางเช็คช่วงล่าง
ครับแล้วทำอะไรอีก ครับ
เช็คช่วงล่างแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนผ้าเบรกเช็ค
โดยเฉพาะ
ก่อนการเดินทาง
ผู้หญิง
ใช่ครับ
ที่ใช้รถคนเดียวสาวโสดใช้รถคนเดียวไม่มีแฟน เดินทางไปไหนมาไหนใช้ชีวิตคนเดียว
ครับก็มาหาแฟนที่ร้านจันเซอร์วิส
ก็ต้อง พ่อหนุ่มโสดมีไหม
โสดมีนี่ก็โสดอยู่
โดยเฉพาะช่างอาทิตย์ ใครที่ยังไม่มีแฟน
นะครับ ครับ
เอารถของท่านมาให้แฟนขับดู
ใช่
นะเพราะพวกเราคือแฟนคลับของท่านท่านคือแฟนคลับของเราเพราะฉะนั้น
แฟนขับ ใช่เราจะขับ
ช่างอาทิตย์จะดูแลให้หมดเลย
ให้แฟน
เหรอ
ใช่จะขับให้แฟนนะครับผม
ครับเพราะฉะนั้นวันที่10วันตั้งแต่วันนี้ไปเนาะจนถึงวันเลยวันที่13 นั่นแหละครับช่วงนี้ครับช่วงที่เราจะต้องเตรียมตัวมาเช็คช่วงล่าง
13 FC ใช่
เตรียมตัวมา ตรวจสภาพรถ
มาตรวจสภาพรถตรวจ
เพื่อจะเดินทางกลับบ้านนะครับ
เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง
แล้วทีนี้ใครที่ใช้รถเนาะ
ครับ
ยางเนี่ย มันหมักกับรถประมาณ4 ปีกว่าแล้ว5 ปีแล้วยังไม่ได้เปลี่ยน
ใช่ครับ
ถ้าดูยางไม่เป็น ก็ขับมาที่ร้านให้เราดูให้
ครับ
นะครับว่ายางมันสภาพพอใช้ได้ไหมถ้ายางมันยังใช้ได้เราก็จะให้ใช้ต่อไป นะ
ครับผม ครับยางนี่ก็เปรียบเหมือนกับเห็ดชนิดหนึ่งเหมือนกันเพราะถ้าใช้ไปนานๆปั๊บมันจะกระด้าง
อ๋อมันจะกระด้าง
เพราะบ้านผมก็มีเห็ดกระด้างไงมันเปรียบเหมือนกันตัวเดียวกันเห็ด
อ๋อ เห็ดกระด้างใกล้ๆเห็ดพอเนาะ
ใช่ เห็ดกระด้างเนาะมันจะแข็งเหมือนกันนะความแข็งเหมือนกับยางเหมือนกัน
ครับ
ถ้าเป็นไปได้นะครับ
ไป ไปเปลี่ยนเลยไลฟ์สดเลย
การมา reset ช่วงล่างการมา service ตรวจสอบช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นยางเป็นแม็กเป็นช่วงเป็นโช้คเป็นอะไรนะครับระยะเบรกระยะอะไรดุมลงดุมล้อลูกปืนแตกไหม
ไป
ตัวนี้เหมาะครับใครว่างก็มาแล้วกัน
เราไลฟ์สดกัน ไป
ว่าการเดินทางของเรามันจะได้ไม่มีปัจจัยทำให้เรา
ไลฟ์สด ไลฟ์สดไป นี่ไม่ได้นะนี่ไลฟ์สดอยู่
ไปไม่ถึงเป้าหมาย
เอาวางก่อน
ตัวนี้เราเป็นห่วงเป็นใย
เดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่
FC นะครับ
เอาวางก่อน
เราก็เลยพาลูกพาหลานมาไลฟ์สดด้วย ช่วยกันทำมาหากินลูก
อันนี้สวัสดีครับก่อนเลยสวัสดีครับก่อน
<laughs> สวัสดีก่อน สวัสดี FC ก่อน
สวัสดีครับสวยๆเลย
สวยๆเอ
สวัสดีครับห้นูชื่ออะไรครับ
ย
ตอนนี้หนูมีล้ออะไรจะนำเสนอพาไปดูหน่อยเร็ว
รถปอร์เช่
ไปดูทางนู้นไป เดี๋ยวพาไปดูทางนี้ครับ
ครับผม เอาใจอยู่เอาใจหรอ
ไปช่างอาทิตย์
ทำไมหรอ
ตอนนี้ FC เข้ามาดูกัน200 300คนแล้วครับ
ครับ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไป
มาดูกับ
สาวสวยข้างหลังหน่อย
สาวสวยนะครับตอนนี้น้องสาวสวยก็
<laughs>
จะมาฝึกวิชากับเรานะครับ
มา
เกี่ยวกับการตลาดนะครับ
ครับ
ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะน้องคนนี้ชื่ออะไรครับเอ่ย
สวัสดีค่ะ
ชื่อแอลค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อน้องแอลเนาะ
หนูชื่ออาทิตย์นะคะ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
หนูอาทิตย์ค่ะ
โอ้ยเจ้ากระได อันนี้คือน้องแอลนะครับ
น้องเอลครับ
นะเป็นคนอีสานบ้านเฮานะครับ
ครับผมเป็นคน
พูดไทยก็ได้พูดภาษาอีสานก็ได้นะครับ
ครับผม
FC ท่านใดมาที่นี่ก็มาคุยกันได้นะครับกับร้านจันทร์เซอร์วิสนะครับ
ครับ
มี สาวสวยกี่คนนะที่ร้านเรา5 คนปะ
มีสี่ห้าคนสี่ห้าคนห้าคน
5 คนนะครับ
ห้าหกหกก็ น้องอาทิตย์นี่แหละค่ะ
น้องอาทิตย์
<laughs> อ่ะ ทีนี้มาดูล้อพวกนี้นะครับล้ออิซูซุ รู้สึกว่าเราจะมีการจัดโปรโมชั่นนะช่างอาทิตย์เนาะ
ใช่ครับ
ปัดโปรโมชั่นลายนี้เขาเรียกว่ายี่ห้ออะไรครับ
เป็นตัวนี้เริ่มต้นนาทีมากับ MU-X ขอบ
มากับ MU-X
18ไปขอบ17ครับเป็นยาง Dunlop นะครับผม ชุดนี้จัดโปรโมชั่นราคาพร้อม
ครับ
turn นะครับ
ครับ
พร้อมใส่พร้อมส่งพร้อมตั้งศูนย์ turn กันแลกเปลี่ยนกันเลยอยู่ที่ 13,000 บาทถ้วน
13,000เอง
13,000 บาท
โอ้ถูกมากเมื่อก่อนขายอยู่ 15,000ใช่ไหม
ใช่ค่ะชุด
15,000 ครับ
ตัวนี้
นี้ขายอยู่15,000ค่ะยังไม่จัดโปร
พอจัดโปรแล้วเหลือแค่หมื่น แค่ยางก็คุ้มแล้ว
ใช่ครับ
นะร้านนี้เราขายดีไหมช่วงที่ผ่านมา น้องแอลเห็นเป็นไงบ้าง
ก็
ขายแบบไม่พอขาย
<laughs> ไม่พอค่ะ
คือไม่รู้จะพูดอะไรคือแบบมันไม่พอขาย
มันไม่พอขายเพราะว่าหนึ่ง
ลูกอย่างลูกค้าโทรมาเช้าใช่ไหมคะพอตกเย็นอ้าวยางไปแล้วอะไรเงี้ยคือแบบลูกค้าต้องรอล็อตต่อไปเลย
แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งที่มาจองว่าเอาชุด 16,500ใช่ไหมวันนี้เขามาปะ
ใช่ครับ
เห็นโทรมาอยู่นะบอกว่าจะมาเอาชุดนั้น 10,000
แต่มีคนโทรมาถามอยู่เดี๋ยวเขาอาจจะติดธุระแต่ก็มีคนอื่นที่มาหลังเขาโทร
ครับ ครับ
แต่ผมเลยไม่รู้ว่าใครมา
แล้ว ก็ที่สำคัญมีเรื่องนึงว่า อย่างน้องคนนี้เขามาทำงานตอนเช้าจะถามน้องเขาว่าระหว่างเรามาทำงานกับลูกค้าเอารถมาให้เราซ่อมเนี่ยใครมาก่อนกัน
ใช่ครับ
ลูกค้า
จริงเหรอ
เรามาถึงร้าน 7:40ลูกค้ามารอแล้ว
อ่าฮะ
คือเมื่อก่อนนะครับ
ครับ
ตามร้านยางทั่วไปนะ ช่างจะต้องมารอลูกค้า
ช่างต้องพนักงานต้องมารอ
พนักงานต้องมารอลูกค้าที่ร้าน
ลูกค้า
ครับ
แต่วันนี้
ลูกค้ามารอพนักงาน
ถ้าเกิดว่าเราจะมารอลูกค้าเราต้องมากี่โมง
น่าจะ
ไม่ไหว
<laughs>
ไม่ไหว
ตี 2ตี 3นู่นมั้ง
ลูกค้า บางคนมารอมาถึงที่ร้านตั้งแต่ตี 5ค่ะอันนี้คือเรื่องจริงเลยตี 5จริงๆมารอเพื่อที่จะรับคิวที่หนึ่งแต่
ใช่
ครับ
ร้านเปิด 8 โมงเช้า
ครับแล้วก็เคยถามลูกค้าไหมว่าตอนที่เขามารอตั้งแต่ตี 5แล้วพอ8 โมงเช้าเปิดร้านปุ๊บ พี่มันดูยางต้นไหนแล้วพี่ต้องทำประมาณสัก2 ชั่วโมง
อืม
เขารู้สึกว่าแบบ อะไรวะแบบเหนื่อยไหมที่ต้องมารอนานๆ
เคยถามค่ะเคยถามว่าพี่มาตั้งแต่กี่โมงคะเขาบอกว่าเขามาถึงคิวแรกตั้งแต่ตี 5ก็เลยถามว่าแล้วพี่มาจากบ้านแต่กี่โมงเขาบอกว่าเขาออกมาจากบ้านแต่ตี 3
ออกจากบ้านตี
ตี 3
ออกจากบ้านตี
3
3เพื่อที่จะมาถึงเนี่ยเขาบอกเขาอยากได้คิวแรก
คิวแรก
แต่เขาก็ได้จริงๆด้วย
แต่เขาก็ได้ก็คือเขาได้คิวแรก
ครับ
แล้วเขาก็ได้ใช้บริการเขาก็สบายใจได้มาที่นี่เพราะว่าทีมงานต้อนรับของเราก็โอเคแล้วก็ทีมงานที่ซ่อมรถแล้วก็ดูแลให้
ครับ
FC เราก็มีแต่คนดีมีแต่คนเก่งเท่านั้นเลย
ครับผม
ที่ร้านจันทร์เซอร์วิสบอกเลยว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวัง
ครับผมมี
คนนี้ก็บริการดี
คนหล่อหล่อที่สุด
คนนี้ก็บริการดี
บอกหน่อยหล่อที่สุดหล่อที่สุดในร้าน
ต้อนรับลูกค้าดี คนนี้ก็หล่อที่สุดในร้านคนนี้ก็สวยที่สุดในร้าน <laughs> คน
มีคนเดียว
โอ้มีคนเดียว
นี้ก็โสดและคนนี้ก็
โสดโสดโสด
โสด
โสดทั้งคู่
มีคน
โสดทั้งคู่
โสด โสดผมโสดอยู่แล้วแหละ ผมโสด
โสดเป็นบางวันหรือโสดทุกวัน
โสดทุกวันไหม
โสดทุกวัน
และคนนี้ล่ะ
โสดทุกวันค่ะ
ไม่โกหกไม่โกหก
<laughs> นะ คือตอนนี้จะถามนะครับว่าในร้านเราตอนนี้ล้อป้ายแดงมีกี่ล้อ ทั้งโตโยต้าฮอนด้ามิตซูบิชิคิดว่ามีกี่ล้อ
ตอบไม่ได้เลยเพราะว่ามันเข้าทุกวัน
<laughs>
<laughs> มันออกทุกวันมันเข้าทุกวัน
เยอะเยอะมากไหม
ใช่เพราะว่าคือบางทีตอนเช้าเนี่ยเราเลิกงานกลับไปใช่ไหมยางมันหมดแล้วมันใกล้จะหมดแล้วพอเช้ามาอ้าวทำไมมันกองเต็มเลยแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะก็คือยังไม่ได้จัดเลย
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คือเข้ามาใหม่
คือมาอัน
เอา
อันนี้ก็
นี้คือมา
มาใหม่
คือมาใหม่
ตอนเมื่อวานเย็นคือตอนนี้ยังไม่มีเวลาจัดเข้าที่เลยค่ะ
ครับผม
เนี่ยก็มาดูตัวนี้มาดูเรานี้
เพราะว่าพวกนี้ก็คือเราก็พยายาม เสริมเข้ามาเรื่อยเนาะ
นี่ครับ ล้อแม็กลายนี้ น้องแอล ร้านเราปกติไม่เคยมีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่น้องเขามาไม่เคยเจอลายนี้เลย
ใช่
มันเป็นแม็กลายประหลาดมาก
ใช่มันลายอะไรก็ไม่รู้
แล้วแม็กลายนี้
ก็ลายประหลาด
ประหลาดมาก
ประหลาดมาก
ช่างอาทิตย์
ครับ
แม็กลายนี้ ในร้านเราทั้งร้านเลยมีกี่วง
เดี๋ยวผมนับก่อนนะที่ผมเดินผ่านมานะ
โอ้คือสิลาย
น่าจะมี 4 วง
โว้ยเจ้าก็ได้
เอาผมเดินหาแล้วไม่มีเลยตัวนี้
นับ แอลนับไปตั้ง 7-8 นิ้วบอกว่ามี4 วง
ไม่ดูเงามัน <laughs> คือเอาที่แน่ๆนะ
บัว
จะสอบถาม FC ด้วยว่าท่านใดที่ FC ท่านไหนที่รู้ว่าแม็กลายนี้เป็นของมิซูจริง แต่รุ่นไหน <laughs>
ครับ เป็นแบบซื้อรุ่นไหนมาจากรถ
ชื่อรุ่นอะไร
รุ่นอะไรขับเคลื่อน2 ล้อหรือ4 ล้อ
และนี่ไม่ใช่คำถามนะครับเราพยายามจะหาคำตอบ
เพราะเราก็ไม่รู้คำตอบ
ใช่ก็ฝาก
เฮ้ย
FC
ช่างอาทิตย์ขายแม็ก
ไม่เคยเจอ
มา
ไม่ต้องอันนี้เลย
1 ปี
4 ปี 3 ปี 4 ปีใช่
4 ปี แม็กลายนี้
ไม่เคยเจอ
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 อันนี้ครั้งแรก
ครั้งแรก
FC บอกว่าผมก็ครั้งแรกเหมือนกัน
<laughs> นั่นแหละมันไม่ใช่แม็กตัวใหม่นะแต่ว่ามันน่าจะมานานแล้วแหละแต่ว่า
แม็กตัวนี้มันเป็นแม็ก ลองหงายท้องดูเป็นไม่อะไร
แรกคือตัว Made in Thailand ผมดูแล้ว
แม็กไทย
แม็กไทย
รถไทย
รถไทยแต่
นั่นน่ะสิรถมิตซูรุ่นไหน
บางทีมันอาจจะเป็น Made in Thailand แต่ว่าอาจจะเป็นการผลิตส่งออกนอกหรือเปล่า
นั่นน่ะสิเอาลองดู
นั่น ตอนนั้นเราก็ไม่รู้
ส่งออกนอกแล้วก็ตีกลับมาเมืองไทยอย่างนี้นะ
เป็นไปได้
อ๋อนี่ไง ไทยแลนด์จริงด้วยเนี่ย
ไทยแลนด์มิซูแล้วก็มี แมลงมุม
โอเคใช่แม็กมิตซูจริงด้วยรูนี้
อ่าฮะ
โอ้โหนี่มิตซูแท้นะ
ของแท้ครับของแท้
แล้วก็ตัวนี้ก็ของแท้นะอันนี้ของแท้หรือเปล่าลองยกดูสิ
ของแท้ครับ เพราะว่าถ้าเป็นของแท้มันจะมีตัวหนังสืออยู่ข้างในบอกว่าโปรดระวัง
ไทยแลนด์
อ๋อไทยแลนด์
ของปลอม
นี่ไงมิตซูบิชิ นี่ก็ของแท้
ใช่
หายากนะ ลายนี้ก็ไม่ค่อยจะมีของเนาะ
มัน
นานๆทีมีเข้ามา
เขาเรียกว่าเป็นลายท็อปไม่ใช่ท็อปเนี่ยอย่า อะไรนะนี่นุชไม่ใช่นะ
ไปเดี๋ยวพาไปดูล้อ ที่อื่นก่อนว่ามีอะไรบ้างนอกจากตัวนี้แล้วนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวตัวนี้ล่ะ
อันนี้เหรออันนี้แม็กมือสองครับ
แม็กมือสองแต่ว่ามันเป็นลายเขาเรียกว่าคลาสสิก
อันนี้เขาเรียกว่าคลาสสิกวิ่งลุยแบบ รถลุยในป่าในเขาขับเคลื่อนสี่ล้อ
คล้ายๆตัวข้างหลังมีชุดเดียวใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ
คล้ายๆกันเลยครับ
จริงๆแล้วจะไม่บอกแล้วแต่ว่ามีแค่สองชุด
ครับ
ใครโชคดีก็มา
ไปเดี๋ยวไปดูข้างในพักก่อนที่มันจะมืด
เอ๊ะตัวนี้ชุดอะไรนะ
ไหน
ไหนที่เราเดินผ่านในชุดอะไรนะ
อันนี้บ่
<laughs> ชุดอะไรนะ
โอ้นี่ก็ของหายากครับเอซีครับ
ของหายากครับเป็น
อันนี้ขอบ 18นะครับ
18เป็น
ตัวนี้ในร้านเรามีแค่2ชุดปะ
ดำ
มีชุดเดียว ผมว่าไม่เกินวันที่15ไปแน่นอนชุดนี้
พรุ่งนี้แหละ <laughs> พรุ่งนี้แหละ
ผมน่าจะ <laughs> เอามาลงวันนี้เอง
เพิ่งมาลงวันนี้ยังไม่ได้เก็บเลยค่ะ
ยังไม่ได้เก็บ
ยังไม่ได้เก็บ
เพิ่งลงวันนี้ด้วย
ลงวันนี้เมื่อตอน
แล้วของหายากด้วย
ใช่
แล้วก็มีขอบ10อะไรบ้างใน 14
ขอบ 14
อันนี้ความ 14ค่ะ
ครับผม
FC โทรมาถามเยอะมากเลยว่า175เลยนะครับ
6 5 14
165 654
175
น้องแอลอันนี้ยางยี่ห้ออะไรครับบอก FC หน่อย
Bridgestone ค่ะ
Bridgestone เบอร์ยาง
เบอร์ยาง175 6 5 14ค่ะ
ระหว่างขอบ14กับขอบ15อะไรใหญ่กว่ากัน
15สิ
ถูกต้อง
ก็แล้วแต่รุ่นว่าเขาจะม้วนขอบมันใหญ่มันเล็ก
โอ้ไม่เกี่ยวกัน
เอาเหรอก็ถามหาขอบมันเนี่ย
มี FC ถามมาว่า น้องรถผมมันใช้ขอบ14อยู่เป็นล้อแม็กอยากจะได้ยาง15เอายาง15มาใส่ล้อ14ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะ
เพราะว่ามันคนละขอบกัน
มีเคยเจอลูกค้าถามไหม
<laughs> ยังแค่นี้ยังไม่เคยเจอ
เคยมี
มีแต่14แต่ว่าจะมาเปลี่ยนเป็น 15
คือแม็ ก
เคยเจอ
เป็นยกชุด
14 ก็จะซื้อยางใหม่ขอบ15ใส่ไง
อ๋อ
เขานึกว่าคือเอายาง14ใส่แล้วยาง15ใส่ได้เลย
ครับ
ครับ
แล้วก็นี้ก็ยางสวยด้วยนะ Bridgestone นี่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ไว้นิดหนึ่ง
อันนี้ 165
สำหรับ
เฮ้ยแต่ว่าเท่าที่ผมมองดู14หมดนะเนี่ย
165แล้ว ใช่
14 หมด
14 หมด
ขอบ14หมดเลย 4เส้นนี้
ก็เหมาะสำหรับ FC ที่ท่านใดที่ใฝ่หาว่าอยากที่อายุ
ครับ
17 18 อยาก 14 อีกครั้ง
อ๋อ
ก็มา
โอ้ยเจ้าก็ไปได้ทุกน้ำเนาะเอาสนามตามผิดปะ
เลือกได้นะครับ14
อันนี้เพิ่งมาใหม่เนาะ
เมื่อมาใหม่ครับ
นี่เพิ่งมาใหม่แล้วก็มิซูไททันก็มาใหม่ครับ
มาใหม่ครับผม
แล้วก็ขอบ15เรามีเยอะไหมแอล
เยอะมากขอบ15เยอะมาก
ต้องใช้คำว่าเยอะมากเลยเหรอ
ไม่ได้เยอะทำไมเยอะมากดู
ไหน
อันนี้คือขอบ15ทั้งหมดเลย
มี FC บอกว่ารอบที่แล้วผมมาจะเอายาง
ครับ
หมด
15ไม่มีของ
ใช่หมด
ใช่
รอบนี้เราลงมีเนี่ย100เส้นเหลือแค่นี้
<laughs>
100เส้นแค่ไม่ถึงอาทิตย์เพราะว่ามันเพิ่งมาเข้ามาได้ไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งค่ะ
ครับผม
21570 15
ตัวนี้เข้ามาแล้วหมดไปหมดเลยจริงๆ
ใช่หมดเร็วก็คือ100เส้นเหลือแค่นี้
หมดจริงๆหมด
เพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นยางไซส์มาตรฐานไซส์ที่
ใช่ค่ะ
บุคคลทั่วไปใช้
แล้วก็ขายดีสุด
ขนส่งด้วย
ใช่ยางใช้ที่ขายง่าย
ขายดีมาก
แล้วเราขายถูกด้วย
แล้วไปเร็วสุด
ตอนนี้ราคา ข้างนอกคือยางใหม่เนาะ
ค่ะ
ครับ
ราคาอยู่ที่ประมาณ 13,000 บาท
ครับ
แล้วทีนี้เรามาจัดโปรโมชั่นขายอยู่ที่ 9,000 บาท
9,000 บาท
9,000 บาทนี่คือราคาเมื่อเดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้ว
ใช่ใช่
พอมาวันนี้ปุ๊บ FC บอกว่าน้ำมันแพงเงินหายากแล้วก็ค่าเทอมลูกอีก
ใช่
ครับ
ค่ะ
จากราคา 9,000 บาทตอนนี้เหลือเท่าไหร่
8,500 บาทค่ะพร้อมติดตั้งพร้อมตั้งศูนย์เรียบร้อย
8,500
หาเป็นไปได้จะใดเนี่ย
คือ
เดี๋ยว
เจ้า
ตั้งศูนย์500 บาทนะอย่าลืม
ก็เป็น 9,000 ดิ
เออใช่
9,000 ไม่ 9,000 เราไม่ขายเราขาย 8,500
เป็นไปได้จะใด
<laughs> ทีนี้เอามาดูส่วนลดเราที่เราเขาเรียกว่าอะไร8,500เนาะ
ครับ
ค่ะ
8,500ได้อะไรบ้างหนึ่ง ตั้งศูนย์500 บาท
ตั้งศูนย์ 500
แล้วก็ถ่วงล้ออีก
ค่าแรง
ถุงล้อ 200
200เป็น 700 แล้วก็ถอดใส่400
700ค่าแรง
400
400ขาจุก
ค่าจุ๊บอีก
400
รวมไปแล้วก็เป็นพันแล้ว
พันแล้ว
เป็นพัน
แล้วก็สับยาง
แล้วมี หลังรับประกันหลังการขายอีก 3 ครั้ง
อีก
ครับภายใน 2ปี
3 ครั้งก็คือ
ก็คือครั้งละ600ก็คือ3 ครั้งก็คือ 1,800 แล้ว
โอ้โห
นาน
อันนี้จากคือลูกค้าลดลูกค้าใช้ยางจริงๆอ่ะราคานี้ก็6,000 เอง
ใช่เหมือนซื้อราคา
โดย
6,000 แต่เราบริการให้หมด
ใช่ เรามีรับประกันหลังการขาย
แต่ถ้าลูกค้าถือเงินมา 6,000 พี่ผมไม่เอาอะไร
ไม่ได้
ได้2 เส้นก่อน
เรา2 เส้นเอาที่เหลือเราแปะไว้ก่อน
อ๋อได้
แป๊บโปไว้ก่อน
แปะปุ๊บไว้ก่อน
อาจจะเปลี่ยนแค่คู่หน้า
จองคิวไว้ก่อน เพราะว่าบางที่ที่ว่าเงินออกวิกละครั้งวิกนี้เอาคู่หน้า
คู่หน้า
วิกหลังเอา
เอาคู่หลังแต่
คู่หลัง
FC ที่เอาทีละคู่คู่หน้าคู่หลังเนี่ยเวลาท่านได้คู่หน้าแล้วท่านอย่าลืมหลังนะอย่าไม่ใช่ได้หน้าลืมหลังนะ
โอ้บางคนได้หน้าลืมหลังนะ
ใช่
ลืมมาเปลี่ยนล้อหลัง
เราต้องอย่าลืมล้อหลังถ้าได้ล้อหน้าแล้วอย่าลืมล้อหลังเขาเรียกว่า
<laughs>
ได้หน้าอย่าลืมหลัง
ครับ
มาครับ เปลี่ยนทั้ง4เส้นถ้า เข้าใจ FC บางท่านยังทุนทรัพย์ข้างหน้าไปถึงหลังเนาะเราก็เปลี่ยนทีละ2เส้นเราก็เส้นเดียวเราก็ขายนะ
เส้นเดียวเราก็ขายค่ะ
ด้วยความที่ เราก็เข้าใจเนาะ
สองเส้นก็ซื้อกันเยอะแต่
ใช่
ซื้อเยอะ
สองเส้นก็ขายดีนะ
ก็คือเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนทีละคู่ก็มีเยอะ
ก็ลดคอกลดอะไร
ใช่ค่ะก็คือ
เราเปลี่ยนคู่หนึ่งเปลี่ยนจุ๊บเราไหมเขาไหม
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยน
เปลี่ยน
เปลี่ยนคู่หนึ่งถ่วงล้อให้ไหม
ทวง
ทวง
เปลี่ยนคู่หนึ่งคิดค่าแรงไหม
ไ
ไม่
เห็นไหม
ไม่คิด
ว่าดีจังเลย
ม่เห็นไม่เคยคิดค่าแล้วเห็นตอนไหน
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
เอ้า
อ่ะแถมเช็คช่วงล่างให้ฟรี
เช็คช่วงล่างคือ ตัวไหนมันไม่ดีเราจะบอกท่านตั้งแต่ ช่างที่ถอด ล้อน็อตแล้วแหละพี่
ครับ อ๋อ
น็อตตัวนี้ถอดออกยากไหมพี่อีกหน่อยมันก็จะยืด
ใช่น็อตบางตัวมันก็หวาน
บาง ใช่
ถ้าเกิดว่าเจอน็อตหวานเนี่ยช่างอาทิตย์เขามีวิธีแก้
เราก็ต้องไปหามะม่วง
แล้วช่างอาทิตย์จะทำยังไง
เอามาบอก
หามะม่วง
แล้วอะไรอีก
หาน้ำปลาหวานมากิน
ไม่ใช่ถ้าเราเจอน็อตหวานเราต้องใส่อะไรเข้าไปที่จะหายหวาน
เอาละ ใส่เกลือใส่มะนาว
<laughs> ถ้าน็อตหวานเราก็ต้องเปลี่ยนน็อต
น็อตใหม่คือน็อต
ใหม่ น็อตใหม่เรามีบริการให้เรียบร้อย
มีเป็นน็อตตัวผู้ทั้งไม่ว่าจะเป็นน็อตตัวผู้น็อตตัวเมีย
ครับ
ก็ ยกเว้นว่าอาจจะเป็นรถตู้นะเราขอสงวนสิทธิ์เพราะว่าหนึ่งมันต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเปลี่ยนน็อตจริงๆ
ใช่รถตู้เปลี่ยนยาก
เพราะมันมีทั้งเซ็นเซอร์มันเป็นตัวABS
ใช่ครับ
และเป็นดุมลูกปืนมันค่อนข้างจะต้องใช้มืออาชีพจริงๆนะ เราต้องขออนุญาตอย่างเช่นช่างจันช่างวัดช่างอ้วนช่างช่วงล่างเขาทำได้ไหมทำได้แต่พี่ต้องเข้าใจว่ามันทำยาก
ครับ ครับแล้วก็ที่สำคัญน็อตฟรีเราก็มีให้ยกตัวอย่าง
นะ มี
เราเปลี่ยนแม็กลายนี้ ของเก่ามากระทะเหล็กใช่ไหม
กระทะเหล็ก
แล้วก็น็อตล้อของเก่ามาเป็นน็อตหัวเปิดใช่ไหม
หัวเปิด
ถ้าคุณมาเปลี่ยนแม็กลายนี้ปุ๊บ
มาเปลี่ยนเป็นหัวปิด
เราก็จะจัด น็อตล้อให้
เต็มชุดของเขา
ถูกต้องเอาให้มันดีให้มันปลอดภัย
ไม่ต้องหรอกช่างจานมาเปลี่ยนแม็กเป็นยางบางทีน็อตเขอะมาเลย
ครับ
พี่ เปลี่ยนน็อตไหมเขาบอกว่าไม่มีตังค์งั้นพี่ไม่ต้อง น้องมีน็อตมือสองเราเลือกให้
เลือกให้ครับ
ตามสภาพ คือมันช่วยกันได้เราก็ช่วยกัน
ใช่บางคนไม่มีตังเราก็ช่วย
ไม่ใช่ว่าเราจะขายอย่างเดียวนะ
ใช่ครับ
เราขายสองอย่างเราก็ขาย เราไม่เคยขายอย่างเดียวสองอย่างเราก็ขาย
สามอย่างเราขายน็อต124น็อต